สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 76453 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ช่วงนี้คุณจะฝันแม่น เลขจากความฝัน หรือถ้าคุณได้วัตถุมงคลชิ้นใหม่ๆ มามีเลขล็อตนัมเบอร์ นั่นแหละคือสื่อของคุณ 91825 สื่อของคนวันจันทร์มาจากเด็กเล็กๆ ถามเลขจากเด็ก ให้เด็กหยิบเลขให้ 19438 สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน หรือเลขบัตรพนักงาน เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 81459 ของคนวันพุธกลางวัน เลขที่บ้าน เลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคล 10259 เลขที่บ้าน เลขที่ที่ทำงาน หรือถ้าช่วงนี้มีไปโรงพยาบาลหรือธนาคาร เลขบัตรคิวเป็นสื่อ 20174 ใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของเขาเป็นสื่อให้กับคุณ 15308 ช่วงนี้ถ้าซ่อมรถหรือซ่อมโทรศัพท์ ทะเบียนรถ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณกำลังซ่อมเป็นสื่อ 16438 ช่วงนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เลขที่บิล จำนวนเงินที่ชำระเป็นสื่อ 16270